And it's Danilo Pereira. He's gone for it! It's got away. Mahrez! He fit from it. And the shot! They are going to get there. Great leap! No mistake! Well, surely that completes the demolition if it hadn't occurred already.
Riyad Mahrez นะครับ หรือว่าปีกซ้ายของแมนซิตี้มีค่าพลังอยู่ที่ 95 มีค่าพลังอยู่ที่ 25 ครับ เมื่อเรามาเล่น CMF เนี่ยจะมีค่าพลังอยู่ที่ 89 LWF 89 นะครับ CF 91 RWF ก็ค่าพลังที่ดีที่สุดก็คือ 95 ครับ ค่าพลังก็โอ้โห ค่าพลังมาเลสนี่ค่อนข้างสูงนะครับ เลี้ยงบอล tap possession ball control เนี่ย 95 หมดเลย Heading 65 แล้วก็ยังโหม่งได้ ความเร็ว 91 สปีดต้น 94 balance 96 การถนัดสองเท้านะครับ 1 นะครับ การถนัดสองเท้านี่เล่นไม่ได้เลยครับ การถนัดสองเท้าเนี่ยเล่นไม่ได้เลย สกิลนะครับ ให้มันถึง 10 สกิลทั้ง Marseille Turn Cut Behind Turn Blade Pass Pinpoint Crossing Outside Curler Rabona ยังมีนะครับ เป็น Prolific Winger ก็คือปีกตามธรรมชาติ มาเลสเนี่ยเป็นอีกตัวที่เรียกได้ว่าเป็นตัวที่คล่องแคล่วมาก คือไอ้ปีกเนี่ยมันจะมี 2 ประเภทก็คือปีกตัวที่เน้นบุกแบบเน้นให้เน้นชนเน้นแข็งแกร่งเน้นไม่ล้มง่ายกับอีกประเภทหนึ่งก็คือเลี้ยงกินตัวเลี้ยงด้วยความคล่องแคล่วของตัวเองเนี่ยความเร็วของตัวเองเนี่ยใช้เป็นประโยชน์แล้วก็มีความคล่องแคล่วว่องไวแล้วพวกเนี้ยไอ้ปีกอย่างนี้มันจะมีประโยชน์มาก มาเลสเนี่ยเป็นปีกที่ประเภทที่ 2 ก็คือชอบเลี้ยงกินตัว แล้วยิงอ่ะหมุนยิงอย่างคม มาเลสเนี่ยเป็นอีกตัวที่ใครจับแล้วเล่นเป็นเนี่ยบอกเลยว่าโคตรอันตราย มาเลสเป็นตัวที่ยิงได้แม่นมาก ยิงคมยิงอัดอ่ะ ยิงได้ดีมาก เรื่องความเร็วเนี่ยไม่ต้องถามอยู่แล้วมาเลสแม่ง speed โคตรเร็ว ความคล่องแคล่วเนี่ยอย่างที่บอกไปคือมาเลสเป็นประเภทที่เลี้ยงกินตัวก็คือเลี้ยงไปเรื่อยเลี้ยงจนกว่าคู่ต่อสู้จะหลง ก็คือเป็นความคล่องแคล่วเนี่ยค่อนข้างสูง สกิลก็ให้มันถึง 10 สกิลทั้ง Marseille Turn Rabona หรือว่า Cut Behind Turn ยังมีครับสำหรับ Riyad Mahrez ความเร็ว speed ดีมาก วิ่งได้ข้อดีแล้วก็เรื่องการโหม่งถึงค่าพลังจะใส่การโหม่งไม่เยอะแต่ว่าถ้าเล่นโหม่งจริงเนี่ยมาเลสก็ยังเป็นอีกตัวที่โหม่งได้ดีโหม่งได้ดีอยู่พอสมควร เรื่องการยิงเนี่ย มาเลสเนี่ยเป็นตัวที่ยิงดีอยู่แล้วตั้งแต่ฟีเจอร์ก่อนแล้วเป็นตัวที่ ยิงได้ดีมาก ส่วน เรื่อง การส่งบอลการเปิดบอลเนี่ยฟีเจอร์นี้ก็ทำมาค่อนข้างจะดีขึ้นนะครับ เพราะว่า ค่าพลังการส่งบอลเนี่ยเรียกได้ว่าในจังหวะนี้คือการเปลี่ยน turn ตัดโยกกองหลังปุ๊บแล้วตัดมาเข้าขวาแล้วลองปั่นโค้งๆปุ๊บ กำลังนึกว่าจะปั่นตัดหลอกปุ๊บเห็นช่องเลยแล้วลองปั่นดูเกือบเข้า เป็นตัวที่ เรียกได้ว่าส่งบอลก็ดีนะครับ เป็นตัวที่เล่นได้ทั้งการยิงแบบ ยิงเลยแบบตัดเข้าในตัดเข้าซ้ายแล้วลองปั่นก็เล่นได้ หรือว่า จะเล่นแบบเน้นเปิด แบบครอสเข้าไปให้เพื่อนโหม่งก็ยังเล่นได้ แต่ว่า มาเลสเป็นตัวที่เล่นได้เท้าเดียวนะครับ การตัดสองเท้าของมาเลสเนี่ย มีค่าพลังต่ำมาก ค่าพลังของมาเลสเนี่ยมีค่าพลังความสองเท้าอยู่ที่1ทำให้สองเท้ามาเลสเนี่ยเล่นไม่ได้เลย มาเลสเนี่ยยิงได้ บ่อยเท้าซ้ายครับ เป็นตัวถนัดเท้าซ้าย เป็นอีกตัวที่ยิงเท้าซ้ายค่อนข้างแม่น แล้วก็ค่อนข้างดี มาเลสเนี่ยเป็นตัวที่วิ่งได้ดี แล้วก็ เป็นสไตล์แบบเวลาเล่นมาเลสนะครับ คือการเลี้ยงกินตัวแล้วก็ วิ่งแนวตัดเข้ามาข้างในแล้วก็ยิงมากกว่า ยิงแบบปั่นๆ เป็นน่าจะเป็นการเล่นของมาเลสที่ดีที่สุดแล้วครับ คือการยิงแบบปั่นๆ ทำให้เวลามาเลสเนี่ย ได้เข้าซ้ายหรือว่าได้เข้าซ้ายมันจะยิง ผู้ต่อสู้จะแบบ เดาไม่ถูกครับว่าเราจะยิงตรงๆ หรือว่าเราจะยิงปั่นๆ ทำให้มาเลสเป็นตัวที่ค่อนข้างอันตราย ทำให้ ใครมีเนี่ยลองฝึกเล่นไว้ก็ดีนะ เพราะว่า มันโหดมากครับมาเลสเนี่ยเพิ่งยิงในนัด UCL ไป ในแมตช์ที่ชนะปารีส2-0 ทำให้เวลามาเลสเล่นเนี่ย ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายครับ เป็นอีกตัวที่เล่นง่ายมาก แค่ มี2ทางก็คือการปิ้งปั่นๆก็ได้นะครับ หรือว่า จะเล่นยิงไปเลยก็ได้ เป็นตัวที่ความเร็วข้อนี้นะครับ เสียอยู่แล้วคือทางเปสเนี่ยให้พละกำลังการหม่งมาค่อนข้างจะน้อย ไปนิดนึงนะครับสำหรับการหม่งให้ประมาณ 60 ต้นๆ ทำให้ผมคิดว่า ไอ การให้มา6 แค่ 60 เนี่ย มันน้อยไปนิดนึงครับทำให้เวลาเล่นเนี่ย อาจจะหม่งได้ บางครั้งบางจังหวะอาจจะหม่งได้ไม่ค่อยดี แต่โดยรวมก็ถือว่า เกมรุกดีหม่งได้ดี เกมรุกได้หม่งดีครับ ส่วนเรื่องการเปิดบอลการคอสบอลการส่งบอลสั้นส่งบอลยาวเนี่ย เปสให้ค่าพลังมาเลสมาค่อนข้างเยอะนะครับ ประมาณ 90 ครับ ถึง 80 ปลายๆ ทำให้การส่งบอลของมาเลสเนี่ยไม่มีปัญหาแล้ว จะมีปัญหาอย่างเดียวก็เรื่องการหม่งครับ ส่วน การยิงต่างๆเนี่ยก็ถือว่าดีแล้ว การส่งบอลการเลี้ยงตัวอย่าง Marseille Turn ใช้ความคล่องแคล่วตัวเองเลี้ยงหลบ Marseille Turn เนี่ย ถือว่าเป็น skill ที่ใครมีแล้วทำได้นะครับ เป็นตัวที่ได้เลี้ยงเล่นได้สวยเลยครับ เป็นติดตัวที่ ทั้งยิงดี ความเร็วมีคล่องแคล่วแล้วก็หลบดีศัตรูได้ดีมาก ข้อเสียก็จะมีแค่เรื่องของความคมตอนปั่นนิดนึง ปั่นมาเลเวลาปั่นเลี่ยนๆนะครับ บอลมันจะเป็นสไตล์แบบเน้นเลียดพื้นแล้วค่อยๆโค้งมาแบบนี้ แต่ว่าของมาเลเนี่ยมันชอบโค้งไปชนเสาไม่รู้ว่ายิงยังไงไม่รู้ แต่ชอบโค้งมาชนเสามากครับ ทำให้เวลาเนี้ยมันต้องฝึกเล่นบ่อยๆทำให้ ของมาเลสดี แล้วมาเลสเป็น prolific ก็คือเป็นปีกที่ชอบ หุบเข้ามาเล่นในแนวกลางครับทำจังหวะเมื่อกี้ก็คือมาเลสเนี่ยหุบเข้ามาเล่นตรงกลางแล้วทำให้ มาคาร์ฟอร์ดเนี่ยมีตัวส่งแล้วทำให้ มาเลสมีโอกาสยิง ก็เป็นอีกตัวที่อันตรายมากครับ อยากให้มีช่องว่างเยอะนะครับ ใครที่เจอมาเลสเนี่ยแนะนำให้สไลด์ดักไว้เลย เพราะว่า จะเป็นการเล่นแบบเลี้ยงกินตัวไม่ก็เลี้ยงกระชากไปเลย จะเป็นตัวที่ยิงก็โหดเหมือนกัน การโหม่งเนี่ยก็โหม่งได้ดีครับ ถึงค่ามันจะน้อยเนี่ย แต่ว่าบอกเลยว่าถ้ามีพื้นที่แล้วก็มีเวลาเนี่ย แล้วก็เปิดสวยๆเนี่ย บอกเลยว่าโหม่งได้แน่ๆ เนี่ยโหม่งอย่างเงี้ย โหหลุดโกเยอะเลย ทำให้มาเลสเนี่ยเป็นตัวที่มันแทบจะครบมากเลยครับ ข้อเสียน้อยมาก ข้อเสียแทบจะหาไม่เจอ ก็จะข้อเสียจะมีแค่ การครองบอลนิดหน่อยนะครับ แต่ค่าพลังเขาก็ให้มาเยอะนะถึง 95 เลยเนี่ย มาเลสเนี่ยบอกเลยว่าเกมรุกมันดีทุกอย่างครับ ทั้ง tight possession หรือว่า ทั้ง tight possession การยิงการเล่นอะไรเนี่ย ค่าพลังเพชรเนี่ยให้มาแทบจะอวย มาเลสมากๆครับ แต่เป็นการ เล่นที่ค่อนข้างที่จะเป็นการ มาเลสเนี่ยพลังแม่งโหดทุกอย่างเลยครับ มันถ้าต้องฝึกเล่นเยอะๆครับ ทำให้เวลามาเลสเนี่ยมันปั่นเนี่ย บอกเลยว่ายิงเท้าขวาก็ได้เท้าซ้ายก็ได้ครับเนี่ย speed ต้นก็ดีครับอย่างจังหวะเนี้ยบางตัวเนี่ยอาจจะวิ่งไม่ทันแล้วครับแต่มาเลสก็ยังวิ่งทันอยู่ speed ต้นก็ดีครับ ทำให้มาเลสเนี่ยเป็นอีกตัวที่ เล่นได้ดีแทบจะทุกจังหวะเลยครับข้อเสียน้อยมากเป็นตัวที่ความผิดพลาดน้อยมากแต่ว่า อาจจะเสียตรง อายุอาจจะ แต่ก็ดีครับตรงที่ ตอนนี้เนี่ยใช้ Special Trainer ไม่ได้เยอะมากเพราะว่าเนื่องจากอายุเยอะแล้วประมาณ 29 ทำให้ Special Trainer เนี่ยใช้ไม่ต้องเยอะมากแล้วด้วยความสามารถระดับเนี้ย ถือว่าคุ้มมากครับสำหรับมือใหม่ ใครอยากเล่นนะครับ Special Trainer ตอนนี้ก็ยังมีฟรีอยู่ก็รีบไปเก็บเอานะครับแล้วก็ ลองเล่นมาเลสดูนะครับเผื่อจะ เข้ามือแล้วก็เป็นตัวอีกตัวนึงที่โหดพอจะได้